กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะสำหรับคลิปนี้วันนี้สรุปเรื่องราวของดีเจเตเต้กันเพื่อนที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมียมรักยมให้ไม่ใช่นะที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์มีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่าวราพงษ์กันเพื่อนชื่อเล่นว่าเตเต้เขามีอาชีพเป็นดีเจเปิดแผ่นเปิดเพลงอยู่ที่เมืองกาญจน์นอกจากเขาจะเปิดเพลงเขายังเปิดจิมด้วยให้ไม่ใช่นะเขายังรับจ้าง entertain ด้วยกันเพื่อนรับจ้างชงเหล้ากระเด้าเมียชาวบ้านลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตรงนี้เองเป็นข้อมูลบางๆกันเพื่อนรับจ้างเป็นเด็กเอ็นรับจ้างบริการให้ความสุขให้ความสนุกสนานกับผู้หญิงสาวที่มากหน้าหลายตาเข้ามาเกี่ยวพันกับเขา บางคนเป็นสาวแก่แม่ไม้ผัวเผลอตรงนี้เองก็เรียกใช้บริการเขาได้ ครั้งละพันครั้งละพันห้าลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วเขาไปรู้จักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องนางกันเพื่อน เป็นสาวสวยหน้าตาดีเป็นทรงซออยู่ที่เมืองกาญกันเพื่อน คนคนนี้งานการไม่ทำแต่มีเงินใช้กันเพื่อน เนื่องจากว่าตัวของน้องน้ำเองนะครับเขามีสามีกันเพื่อนเป็นเอเย่นเป็นพ่อค้ายาอยู่ที่เมืองกาญไอ้คนนี้มันชื่อว่าไอ้มุยกันเพื่อน ตัวของไอ้มุยก่อคดีมากมายกันเพื่อนตอนนี้หนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ตัวของน้องน้ำซึ่งอยู่ที่เมืองไทยก็เลยรู้สึกเหงาจิมและเหงาใจอยากจะกระเด้ากับใครสักคนกันเพื่อน เขาก็เลยไปเรียกใช้บริการดีเจเตเต้หลังจากนั้นสองคนนี้ก็เลยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเป็นข้อมูลบางๆจากเพื่อนของน้องน้ำเองกันเพื่อน ตัวของดีเจเตเต้ก็เลยมีการใช้ไม้แท่งใหญ่ให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกใช้กระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่วางขาของน้องน้ำตัวของน้องน้ำถึงกับตูดล่อน สี่จี กันเลยทีเดียวกันเพื่อนพร้อมกับร้องครวญคราง เอ้ย เอ้ย เอ้ยเสียวเหลือเกินมุ้ยจ๋าเสียวเหลือเกินมุ้ยจ๋าให้ไม่ใช่นะผัวไม่อยู่กันเพื่อน ก็เลยร้องครวญครางเป็นชื่อดีเจเตเต้กันเพื่อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์องลององลองสารสัมพันธ์รักกันกันเพื่อน มีความสัมพันธ์อีลุงตุงนางกันอยู่กันเพื่อน ปรากฏว่าในจังหวะนี้เองกันเพื่อนลูกน้องของไอ้มุ้ยกันเพื่อน ซึ่งเป็นเครือข่ายอยู่ที่เมืองกาญได้รายงานให้ลูกพี่มันรู้กันเพื่อน บอกลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับ ตอนนี้เมียลูกพี่เลี้ยวแล้วกันเพื่อนไปโดนกระเจียวชาวบ้านกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป ตัวของไอ้มุ้ยก็เลยรู้สึกไม่พอใจกันเพื่อนไอ้ชิบหายเงินก็ส่งให้ใช้แค่จิ๋มไม่ได้เลียทิ้งเฮียได้ไงกันเพื่อน ตัวของไอ้มุ้ยก็เลยส่งคนมาสั่งสอนดีเจเตเต้กันเพื่อน ก่อนหน้านั้นตัวของดีเจเตเต้เคยถูกดักทำร้ายมาแล้วกันเพื่อนมีการตบสั่งสอนนี่แน่นี่แน่เป็นลักษณะนั้นไป บอกให้เลิกยุ่งกับน้องน้ำกันเพื่อน จังหวะนี้เองก็เหมือนจะห่างกัน แต่ความสัมพันธ์ลึกๆยังหลอยด่ากันอยู่กันเพื่อน ผัวไม่อยู่ตรงนี้มันไม่มีใครแทงกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็ยังคงแวะเวียนมาหาดีเจเตเต้ให้ดีเจเตเต้ scratch แผ่นให้กันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดความสัมพันธ์ที่โคตรอีลุงตุงนางตรงนี้มันนำพาความตายมาสู่ดีเจเตเต้กันเพื่อน ในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดกันเพื่อน ตัวของดีเจเตเต้เขาออกจากผับมาหลังจากไป entertain ลูกค้า แวะเวียนมาหาเพื่อนสนิทของเขาชื่อว่านิตยากันเพื่อน จังหวะนี้เองเขาได้มีการรายงานไปให้นิตยารู้กันเพื่อนเป็นการส่งแชทบอกว่าเธอจ้าเธอจ๋าตรงนี้เองเรารู้สึกว่ามีคนตามมากันเพื่อนแทนที่ดีเจเตเต้จะถอดใจแทนที่ดีเจเตเต้จะวิ่งเข้าไปที่โรงพักไปแจ้งตำรวจว่ามีคนสะกดรอยตามเขาไม่ทำแบบนั้นกันเพื่อนตัดสินใจไปจอดรถอยู่ที่หมู่บ้านของนิตยากันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองกันเพื่อนมีชายฉกรรจ์มากหน้าหลายตาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสองคนหรือสามคนกันเพื่อนมีการขับรถมาดักดีเจเตเต้หลังจากนั้นก็บังคับให้ดีเจเตเต้ขึ้นไปกับเขากันเพื่อนจังหวะนี้เองมีกล้องวงจรปิดกันเพื่อนบันทึกภาพได้บันทึกเสียงได้กันเพื่อนตัวของดีเจเตเต้พยายามปฏิเสธบ่ายเบี่ยงกันเพื่อนบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรบ่แม่นบ่แม่นลักษณะเป็นแบบนั้นไปแต่ชายฉกรรจ์เหล่านี้ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนอาจจะมีการใช้อาวุธอาจจะเป็นปืนอาจจะเป็นมีดบังคับดีเจเตเต้ให้ขึ้นรถไปหลังจากดีเจเตเต้หายไปตรงนี้เองญาติพี่น้องติดต่อไม่ได้ญาติพี่น้องพยายามแจ้งความญาติพี่น้องพยายามตามหาแต่สุดท้ายท้ายสุดปาฏิหาริย์ไม่มีกันเพื่อนในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชาวบ้านร้านตลาดเขาออกไปหาเห็ดในป่าแถวเมืองกาญกันเพื่อนปรากฏว่าเขาไปพบร่างปริศนาถูกฝังถูกกลบอยู่ใต้ดินกันเพื่อนกำลังเริ่มเน่าเริ่มเปื่อยตรงนี้เองพลเมืองดีที่ออกไปหาเห็ดเขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยชวนกู้ภัยกันเพื่อนไปนำร่างนี้ขึ้นมาจากดินปรากฏว่าสิ่งที่พบนั่นก็คือดีเจเตเต้กันเพื่อนเขาถูกจับมัดไขว้หลังบริเวณศีรษะของเขาถูกกระสุนยิงประมาณ สามสี่ นัดกลายเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่ที่ป่าเมืองกาญกันเพื่อนเป็นจุดจบของดีเจเตเต้ผู้มากรักกันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวของดีเจเตเต้กันเพื่อนเข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับเมียขาใหญ่สุดท้ายท้ายสุดถูกขาใหญ่อุ้มหรือไม่ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของดีเจเตเต้ผู้มากรักให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมสำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านนาทมกันเพื่อนตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญนะจ๊ะให้ไม่ใช่นะกาญจนบุรีกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายวราพงษ์กันเพื่อนนามสกุลขุนศรีจตุรงค์กันเพื่อนอายุสามสิบสามปีชื่อเล่นว่าเตเต้ผมขอเรียกสั้นๆว่าดีเจเตเต้ก็แล้วกันกันเพื่อนเนื่องจากว่าเขาเป็นดีเจเนื่องจากว่าเขารับจ้างเปิดแผ่นกันเพื่อนตัวของเตเต้เองเขามีบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันเพื่อนบ้านเดียวกับนายอั๋นกันเพื่อนขวาลงทานซ้ายลงเลี้ยงกันเพื่อนฝันหลายของผู้บริจาคนี่คือสไตล์ของนายอั๋นกันเพื่อนซึ่งไม่เกี่ยวกันกับเรื่องนี้กันเพื่อนตัวของเตเต้เองเขาซัดเสพเนจรมาเป็นดีเจอยู่ที่เมืองกาญได้หลายปีแล้วกันเพื่อนก่อนหน้านั้นเขามีภรรยากันเพื่อนมีครอบครัวตัวของเตเต้เองแต่งงานกับภรรยาอยู่กินกับภรรยามาแปดปีภรรยาของเตเต้ชื่อว่าเปรมยุดากันเพื่อนหรือว่าน้องเปรมเป็นสาวสวยหน้าตาดีต้องบอกแบบนี้กันเพื่อนตัวของเตเต้แม้ว่าเขาจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแต่ก็มีผู้หญิงมากหน้าหลายตามาติดพันเขากันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของเตเต้เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีกันเพื่อนหน้าตาหล่อเหลาเอาเก่งกันเลยทีเดียวกันเพื่อนนอกจากเขาจะรับจ้างเปิดแผ่นนอกจากเขาจะรับจ้างเปิดเพลงตรงนี้เองเขายังรับจ้าง entertain ด้วยกันเพื่อนเป็นเหมือนเด็กเอ็นกันเพื่อนแต่เป็นผู้ชายกันเพื่อนคอยบริการให้กับสาวแก่แม่ไม้มากหน้าหลายตากันเพื่อนบางคนเหงาจิ๋มบางคนเหงาใจ บางคนอยากจะกินไมดีเจเตเต้ลักษณะแบบนี้ก็เรียกใช้บริการเขาได้กันเพื่อน ปรากฏว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วกันเพื่อนตัวของดีเจเตเต้เขาไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าน้องน้ำกันเพื่อนอายุประมาณสามสิบปีกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเองนะเป็นสงสอกันเพื่อนเรียกว่าเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่แถวเมืองกาญจน์ มีฐานะร่ำรวยใช้ของแบรนด์เนมกันเพื่อนมักเที่ยวกลางคืน แล้วก็มักจะเรียกใช้บริการเด็กเอ็นที่เป็นผู้ชายกันเพื่อนหนึ่งในนั้นก็คือดีเจเตเต้กันเพื่อน ปรากฏว่าดีเจเตเต้ไปให้บริการน้องน้ำรู้สึกติดอกติดใจกันเพื่อนไอ้หนุ่มคนนี้มันหล่อดีไอ้หนุ่มคนนี้มันเท่ดี หลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นข้อมูลบางๆจากเพื่อนของน้องน้ำกันเพื่อน ตัวของดีเจเตเต้เอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องน้ำตัวของน้องน้ำถึงกับร้องครวญครางเอ้ย เอ้ย เอ้ยพี่จ๋า scratch แผ่นให้หน่อย scratch แผ่นให้หน่อยไม่ใช่นะคนละเรื่องกัน ตัวของน้องน้ำถึงกับร้องครวญครางตุกกระดกกันเปื้อนรู้สึกพออกพอใจในสัมพันธ์สวัสดิ์กับดีเจเตเต้กันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยสานสัมพันธ์รักกันกันเพื่อนเหตุผลที่น้องน้ำต้องเรียกใช้บริการดีเจเตเต้เนื่องจากว่าเธอเองห่างกับผัวกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำเขามีสามีกันเพื่อนชื่อว่าไอ้มุยกันเพื่อนชื่อจริงไม่มีนามสกุลไม่บอก เนื่องจากว่าคนคนนี้มันเป็นคนหนีคดีกันเพื่อนตัวของไอ้มุยเคยก่อกรรมทำชั่วมากมาย เคยยิงเจ้าหน้าที่เคยขายยากันเพื่อนมีหมายจับติดตัวหลายหมายกันเพื่อน ตอนนี้เองมันหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านกันเพื่อนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปอยู่ประเทศพม่าหรือว่าประเทศเขมรอันนี้ผมไม่แน่ใจ รู้แต่ว่ามันหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน มันหนีหมายจับไปกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็เลยรู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจกันเพื่อนโดดเดี่ยวเดียวดายไม่มีกระเจียวให้โดนกันเพื่อน ตรงนี้เองเธอก็เลยมาคบกับดีเจเตเต้กันเพื่อน ปรากฏว่าในจังหวะนี้เองมีลูกน้องของไอ้มุยกันเพื่อน ซึ่งเป็นเครือข่ายขายยาของไอ้มุยที่อยู่แถวเมืองกาญจน์รายงานให้ไอ้มุยรู้กันเพื่อน กระซิบข้างหูเบาๆกันเพื่อนบอกลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่มัวแต่ขายยา ตอนนี้เองเมียลูกพี่เลี้ยวแล้วกันเพื่อนเลี้ยวขวาก็โดนกระดอเลี้ยวซ้ายก็โดนกระเจียวกันเพื่อนเป็นลักษณะนั้นไปตัวของไอ้มุยก็เลยรู้สึกทีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อน จิ๋มก็เลียทิ้งเฮียได้ไงนานๆเลียทีตรงนี้ไม่น่าทิ้งกันกันเพื่อน ตัวของไอ้มุยมันไม่ทำเมียมันกันเพื่อนเนื่องจากว่าให้เมียไปหาประสบการณ์ให้ไม่ใช่นะครับยอกยอกเนื่องจากว่าอยู่กินกันมานานกันเพื่อนไอ้มุยกับน้องน้ำอยู่กินกันมาสิบปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนกันเพื่อน ตรงนี้เอาเป็นว่าตัวของไอ้มุยมันให้อภัยเมียมันกันเพื่อน มันก็เลยมาละลานตัวของดีเจเตเต้กันเพื่อนส่งคนมาสั่งสอนกันเลยทีเดียว ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองสาม เดือนก่อนกันเพื่อน มีชายแปลกหน้ามีชายฉกรรจ์กันเพื่อนมาเรียกดีเจเตเต้ออกไปจากผับ หลังจากนั้นก็มีการตบสั่งสอนกันเพื่อนนี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นลักษณะนั้นไปเสียงดังโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะกันเพื่อนแล้วก็กำชับกับดีเจเตเต้ว่าให้เลิกยุ่งกับน้องน้ำกันเพื่อนบอกไอ้ทิศไอ้ทิศตรงนี้เองเมียชาวบ้านเขาเองอย่าไปยุ่งลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อน ตัวของดีเจเตเต้เขาก็รับปากรับคำกันเพื่อนว่าจะเลิกลากับน้องน้ำห่างกันสักพักแยกกันสักทีกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไป ปรากฏว่าตรงนี้เองมันยังคลุมเครือกันเพื่อนเนื่องจากว่าดีเจเตเต้ได้ไปหลงไหลใคร่ดีในรถสวัสดในบ้านเด้าของน้องน้ำส่วนน้องน้ำเองก็ติดอกติดใจในกระเจียวดุนนี้กันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยมีความสัมพันธ์ลึกๆกันอยู่กันเพื่อนแอบหลอยหากันแอบหลอยกินกันลักษณะเป็นแบบนั้นไป สุดท้ายท้ายสุดความอีลุงตุงนางครั้งนี้มันนำพาความตายมาสู่ดีเจเตเต้กันเพื่อนในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดกันเพื่อนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเพื่อนช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตัวของดีเจเตเต้เขารับงานเอ็นอยู่ที่ผับแห่งหนึ่งกันเพื่อนตรงนี้เองเหมือนว่ามีชายฉกรรจ์กันเพื่อน สามสี่ คนมาสะกดรอยตามเขาตั้งแต่ในผับกันเพื่อนมีบางคนดูลาดเลามีบางคนทำทีมากินเหล้ากันเพื่อนคอยสังเกตการว่าดีเจเตเต้ทำอะไรบ้างกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของดีเจเตเต้กันเพื่อนเขาได้มีการนัดหมายกับผู้หญิงคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่านิตยากันเพื่อนตัวของนิตยาเองเป็นแม่เล้าให้ไม่ใช่นะเป็นเอเย่นกันเพื่อนคอยดูแลดีเจเตเต้คอยหางานให้ดีเจเตเต้รับงานเอ็นกันเพื่อนตัวของดีเจเตเต้ก็เลยมีการจะไปหานิตยากันเพื่อนผมก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างนิตยากับดีเจเตเต้เป็นยังไงอันนี้ผมไม่รู้กันเพื่อนจังหวะนี้เองดีเจเตเต้กันเพื่อนมีการส่งแชทไปให้นิตยาบอกว่าเดี๋ยวไปหากันเพื่อนตัวของนิตยาก็บอกว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยกำลังล้างจิ๋มรอให้ไม่ใช่นะตรงนี้เองอยู่ที่บ้านกันเพื่อนตัวของดีเจเตเต้เขาก็เลยออกจากผับกันเพื่อนขับรถเก๋งไปกันเพื่อนขับไปเรื่อยๆในจังหวะนี้เองเขารู้ตัวกันเพื่อนว่ามีคนสะกดรอยตามมีการส่งแชทไปบอกนิตยากันเพื่อนบอกเธอจ้าเธอจ๋าตรงนี้มีคนสะกดรอยตามเราตัวของนิตยาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเพื่อนบอกขี่มาเรื่อยๆก็แล้วกันถึงบ้านเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเปิดประตูให้ตัวของดีเจเตเต้เขาไม่ถอดใจกันเพื่อนแทนที่เขาจะขี่ไปโรงพักแทนที่เขาจะถอดใจเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ตรงนี้เขาไม่ทำเขาก็ยังคงมุ่งหน้าไปที่บ้านของนิตยากันเพื่อนจนกระทั่งไปถึงปากทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้เองเขามีการจอดรถกันเพื่อนกะว่าจอดรถไว้แล้วจะเดินเข้าไปที่บ้านของนิตยาจังหวะนี้เองมีชายฉกรรจ์กันเพื่อนขี่รถมาประกบเขาแล้วก็ลงมาจากรถประมาณ สองสาม คนกันเพื่อนตรงนี้เองกล้องวงจรปิดไม่เห็นได้ยินแต่เสียงกันเพื่อนกล้องวงจรปิดบันทึกเสียงได้กันเพื่อนชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ปรีเข้าไปหาตัวของดีเจเตเต้แล้วมีการบังคับให้ดีเจเตเต้ลงจากรถกันเพื่อนได้ยินเสียงเข้ามาในกล้องวงจรปิดลงมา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 แม่ลงมาแม่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนส่วนดีเจเตเต้ที่อยู่ในรถตรงนี้เองก็ปฏิเสธบ่ายเบี่ยงกันเพื่อนบอกไม่รู้ไม่รู้ผมยังไม่ทำอะไรไม่รู้ไม่รู้ลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนแต่ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ไม่ลดลาวาศอกกันเพื่อนเหมือนว่ามีการใช้อาวุธไม่มีดก็ปืนกันเพื่อนจ่อไปที่ร่างของดีเจเตเต้เพื่อให้ดีเจเตเต้ขึ้นรถไปด้วยหลังจากนั้นตัวของดีเจเตเต้ก็ถูกอุ้มหายไปจากบริเวณปากทางเข้าบ้านของนิตยากันเพื่อนในจังหวะนี้เองพ่อแม่ของดีเจเตเต้รวมถึงแฟนดีเจเตเต้นั่นก็คือน้องเปรมยุดากันเพื่อนก็พยายามติดต่อปรากฏว่าติดต่อไม่ได้ครอบครัวก็เลยตัดสินใจมาแจ้งความที่สภ.เมืองกาญจนบุรีกันเพื่อนเนื่องจากว่าสัญญาณโทรศัพท์ของดีเจเตเต้หายไปในพื้นที่นี้กันเพื่อนครอบครัวของดีเจเตเต้เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อมาแจ้งความเพื่อมาตามลูกชายกันเพื่อนในจังหวะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งเขาก็ไม่ปล่อยปละละเลยกันเพื่อนมีการลงในพื้นที่มีการลงตรวจค้นกันเพื่อนบริเวณที่เป็นเป้าหมายบริเวณที่สัญญาณโทรศัพท์ของดีเจเตเต้หายไป ปรากฏว่าเขาไปพบขนำอยู่กลางป่ากันเพื่อนเป็นกระท่อมเล็กๆเป็นกระท่อมทำใจกันเพื่อนตรงนี้เองเหมือนว่ามีคนอาศัยอยู่เป็นบริเวณที่สัญญาณโทรศัพท์ของดีเจเตเต้หายไปเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยเข้าไปตรวจไปค้นกันเพื่อนเขาก็เลยไปตามจับกุมคนมาสองคนกันเพื่อนนั่นก็คือนายวิกูลกับนายธนเดชกันเพื่อนสองคนนี้เป็นพี่น้องกันกันเพื่อนเป็นเครือข่ายของไอ้มุยกันเพื่อนสองคนนี้ตอนแรกมันปฏิเสธกันเพื่อนว่าไม่รู้ไม่เห็นกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยเก็บพยานหลักฐานเป็นร่องรอยของล้อรถกันเพื่อนวนๆเวียนๆอยู่แถวกระท่อมเข้าออกเข้าออกในจังหวะที่ดีเจเตเต้หายไปกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสงสัยสองคนนี้แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีพยานหลักฐานกันเพื่อนเขาก็เลยจับสองคนนี้มาตรวจเยี่ยวปรากฏว่าเยี่ยวสีม่วงกันเพื่อนตรงนี้เองสองคนนี้เขาเสพยาสองคนนี้นั่นก็คือวิกูลกับธนเดชถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสพยาเสพติดกันเพื่อนแต่คดีฆาตกรรมดีเจเตเต้หลักฐานยังไม่เพียงพอเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศาลในคดียาเท่านั้นกันเพื่อนปรากฏว่าไอ้สองคนนี้มันประกันตัวกันเพื่อนหลังจากนั้นมันก็หายออกจากพื้นที่ไปกันเพื่อนหลังจากดีเจเตเต้หายไปสี่วันเต็มๆกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดปาฏิหาริย์ไม่มีจริงกันเพื่อนญาติพี่น้องพยายามตามหาญาติพี่น้องพยายามว้าวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองดีเจเตเต้แต่ตรงนี้มันไม่สำเร็จกันเพื่อนในวันที่สิบแปดพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนปรากฏว่ามีพลเมืองดีกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นผู้หญิงกันเพื่อนเขาเข้าไปเก็บเห็ดก่อนหน้านั้นประมาณ สองสาม วันเขาเห็นขาคนโผล่ออกมาจากดินกันเพื่อนตอนแรกเองเขานึกว่าเป็นคนเนื่องจากว่าวันนั้นฝนตกกันเพื่อนนึกว่าคนมาหลบฝนในพุ่มไม้เห็นแต่ขาแวบๆเห็นแต่ขาไวๆกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปชาวบ้านร้านตลาดพลเมืองดีคนนี้ก็เลยไม่ได้สนใจกันเพื่อนเดินผ่านไปเห็นแต่ขาไวๆกันเพื่อนหลังจากนั้นเขากลับบ้านมากันเพื่อนปรากฏว่าเขามานั่งฟังข่าวกันเพื่อนมีคนสูญหายมีคนตามหาดีเจเตเต้กันเพื่อนในเพจเมืองกาญจน์ในสื่อใหญ่ตรงนี้เองมีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับดีเจเตเต้กันเพื่อนชาวบ้านคนนี้พลเมืองดีคนนี้ก็เลยตัดสินใจย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งทีกันเพื่อนเอ๊ะมันใช่คนไหมวะมันใช่คนเป็นหรือคนตายเขาอยากรู้กันเพื่อนจนกระทั่งช่วงเช้าๆของวันที่สิบแปดพฤษภากันเพื่อนชาวบ้านคนนี้เขาเข้าไปหาเห็ดอีกหนึ่งรอบเขาก็เลยเดินดิ่งไปที่บริเวณเจอขาแวบๆเจอขาไวๆกันเพื่อนความจริงก็เลยปรากฏปรากฏว่าเจอร่างปริศนาถูกฝังอยู่ใต้ดินกันเพื่อนแขนขาโผล่ขึ้นมาจากดินกลิ่นคลาคลุ้งกันเพื่อนเริ่มเน่าเริ่มเปื่อยเป็นลักษณะนั้นไปทันทีที่เห็นร่างตรงนี้พลเมืองดีรายนี้ก็ไม่อยู่นิ่งก็ไม่อยู่เฉยกันเพื่อนไอชิบหายคนตายนี่หว่าพลเมืองดีรายนี้ก็เลยตัดสินใจวิ่งออกจากป่ามากันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีกันเพื่อนมีการโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนสุดท้ายแล้วสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปถึงบริเวณที่พบร่างกันเพื่อนหลังจากนั้นกู้ภัยก็นำร่างนี้ขึ้นมาจากดินกันเพื่อนมีการขุดขึ้นมากันเพื่อนปรากฏว่านำขึ้นมาเท่านั้นถึงกับพังงากันเพื่อนเนื่องจากว่าร่างตรงนี้เริ่มเน่าเริ่มเปื่อยหนอนชอนชัยต้องกราบขออภัยผู้วายชนกันเพื่อนนอกจากนี้ร่างของชายปริศนาคนนี้ยังถูกจับมัดมือไขว้หลังกันเพื่อนบริเวณศีรษะยังมีร่องรอยของการถูกยิงด้วยกระสุนปืนกันเพื่อนประมาณ สามสี่ แห่งด้วยกันเป็นภาพที่น่าเวทนาเป็นภาพที่น่าสงสารใครก็ไม่รู้มาตายในป่าถูกหมกป่าไว้กันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการประสานไปยังญาติของดีเจเตเต้ไปยังแฟนของดีเจเตเต้กันเพื่อนเพื่อให้มายืนยันอัตลักษณ์บุคคล ว่าใช่ดีเจเตเต้ไหมใช่คนที่ตามหาไหมกันเพื่อนพอญาติของดีเจเตเต้มาถึงพอแฟนของดีเจเตเต้มาถึงพอเห็นร่างเท่านั้นถึงกับเข่าทรุดถึงกับน้ำตาหลั่งลินกันเพื่อนคนที่ถูกฆ่าหมกศพตรงนี้คือดีเจเตเต้กันเพื่อนหายไปสี่วันกลายเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่ในป่ากันเพื่อนณขณะนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานกันเพื่อนคาดว่าอีกไม่นานจะมีการออกหมายจับประมาณสี่หมายกันเพื่อนหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นน้องน้ำสาวสวยหน้าตาดีจิมเบลเลอร์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจตรงนี้เองต้องติดตามตอนต่อไปว่าใครคือฆาตกรใครคือคนที่ฆ่าดีเจเตเต้กันเพื่อนหากมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะนำมาสรุปให้ฟังกันเพื่อนเป็นจุดจบของคนหลายใจกันเพื่อนมีเมียหนึ่งไม่พอเมียสองไม่พอไปล่อเมียชาวบ้านก็เลยมีจุดจบแบบนี้กลายเป็นผีเฝ้าป่ากันเพื่อนสุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของดีเจเตเต้ไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเพื่อนเราในฐานะของผู้เสพยาให้ไม่ใช่นะยอกยอกเสพข่าวกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนลูกเขาอย่าไปเอาเมียเขาอย่าไปยุ่งกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม